พระอาจารย์สอนวิธีเดินจงกรมที่ถูกต้องให้หน่อยครับ วิธีเดินจงกรมที่ถูกต้องในพระไตรปิฎกนั้น ก็จะแตกต่างจากที่เรามาเดินกันนะทุกวันนี้ พุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรมากนะ ในเรื่องของการเดินจงกรมในชั้นพระไตรปิฎกเนี่ย จังกมะแปลว่าเดินไปเดินมา เดินไปแล้วเดินกลับไม่ใช่เดินไปอย่างเดียวนะเดินไปเดินกลับชั่วระยะหนึ่ง อาจจะประมาณ10 เมตร20 เมตร หรือไม่ไกลเกินไปอ่ะ เดินไปเดินมาในการเดินไปเดินมานี้ ก็กำหนดการก้าวเท้าไป นะก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา อย่างนี้นะมีสติในการก้าวเท้าไป ใส่ใจในการก้าวเท้า นะไม่ต้องมีคำบริกรรมก็ได้ขอให้ มีสติในการก้าวเท้าขวาก้าวเท้าซ้าย ทุกๆก้าวนะอย่าเผลอสติถ้าเผลอก็ กลับมาเริ่มต้นตั้งสติใหม่แล้วก็ก้าวไปก้าวมาเดินอยู่ เยอะๆยิ่งดี บางท่านนี่เดินจนสว่างเลยก็มี การเดินจงกรมก็เป็นเหตุให้สติมัน มั่นคง สติตั้งมั่นมั่นคง เมื่อสติได้รับการฝึกจากการ กิริยาการที่ก้าวไปซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ สติที่ถูกฝึกจากการเดินจงกรมเนี่ยนะ มันจะมั่นคง มีสติมีสมาธิดีแล้วเวลาเราไปนั่งสมาธิมันจะนั่งได้นาน ยิ่งนั่งสมาธิจะนั่งสมาธินานเท่าไหร่ยิ่งต้องเดินจงกรมมากเท่านั้น เพื่อที่จะฝึกสติ กับกิริยาอาการที่ก้าวไป ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวามีสติ จะไปจับอาการว่ายก ขึ้นนะ เท้าที่ยกขึ้นย่างไปเหยียบลง กำหนดอาการหลักๆ3อย่างเนี่ย ในแต่ละก้าวนะ จะมีบริกรรมคำบริกรรมว่ายกหนอย่างหนอเหยียบหนอหรือไม่มีก็ได้ เสียงแทรกไหม เวลาเดินก็เดินเนี่ยสักครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็มานั่งสมาธิลองดู แล้วก็น่าจะได้ กำหนดสติสมาธิได้ดี กลัวเส้น